ดีออโต้
สวัสดีครับ ผมเซลเบนนะครับ รถยนต์มือสอง ดีออโต้ ยูสคาร์ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ วันนี้เซลเบนนะครับ มีรถมาเข้าใหม่นะครับ เป็นเจ้าตัวคันนี้เลยครับ Camry สองจุดสี่ นะครับ Navigator ตัวนี้เกียร์ออโต้ปี สองพันแปด รถสไตล์ผู้บริหารจะบอกว่ารถคันนี้สวยงามมากๆนะครับ เป็นสีขาวมุกนะครับ อ่ะเรามาดูใกล้ๆครับ นี่ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ พร้อมไฟตัดหมอก เซ็นเซอร์มี สี่ จุดรอบคันนะครับสำหรับคันนี้พิเศษครับ คันนี้นะครับผมอ่ามากับแม็ก ดี บี เอส นะครับโคมอ่าเป็นสีดำพร้อมกับตัวยางนะครับเป็นออสโตนนะครับ ตัวนี้เป็นยางปี ยี่สิบ ยี่สิบสาม นะครับ เป็นยางใหม่นะมาขับขอบ สิบเจ็ด สวยงามครับ คันนี้ผมบอกเลยว่ายางก็ปาไป สองหมื่น แล้วนะครับ ในส่วนของตัวรถเนาะนะครับ นี่เวลาเปิดครับ ก็จะเป็นระบบพับหูด้วยไฟฟ้านะครับ นี่มือจับเป็นโครเมียมเนาะครับครับ ภายในเป็นเบาะหนังนะครับ สีเบจนะครับผมอ่าแล้วเรามาดูด้านหลังกันดีกว่าครับ ด้านหลังนะครับก็กดด้วยรีโมทได้นะครับ เปิดฝาท้ายด้วยรีโมทได้นี่แบบนี้ครับผมนะครับภายในกว้างนะครับ ทุกอย่างเดิมนะครับ ลูกค้านี่ครับตัวร่องน้ำเดิมนะครับสองด้านเลยนะครับ ตัวนี้จะมียางอะไหล่ให้นะครับ ครบอ่านะครับเซ็นเซอร์นะครับที่ผมบอกนะครับ ก็จะมีเซ็นเซอร์ สี่ จุดนะก็คือรอบคันนะครับ หน้ากับหลัง เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะครับไปอ่ะเรามาดูภายในนะครับว่าออปชันของตัว Camry สองจุดสี่ Navigator เนี้ยเป็นแบบไหนนะครับ อันดับแรกเลยเนาะผมขอสตาร์ทนะครับลูกค้าอ่านี่นะครับ ขออนุญาตสตาร์ทนะครับ ตัวนี้เป็นหน้าจอ Navigator นะครับ นี่ตัวนี้เป็น Navigator นะครับ มี เอฟ เอ็ม เอ็ม พี สาม นะครับ ซี ดี นะครับ ส่วน Air เป็น Auto Mode นะครับ Air Auto Mode นะครับ เลือกฝั่งได้นะครับ ตัวนี้มีม่านสไลด์ด้านหลังนะครับ อ่า เห็นไหมครับ แล้วตัวพวงมาลัยนะครับเป็น multifunction นะครับ มีควบคุมเครื่องเสียงนะครับ มีควบคุมแอร์ตรงพวงมาลัยนะครับ มี speakerphone เนาะนะครับ มี cruise control ด้วยนะนะครับ มีความเร็วปรับความเร็วได้นะครับ นี่ความสะดวกสบายนะครับ เบาะนะครับเป็นไฟฟ้า นี่สองด้านเลยนะครับ เป็นสองด้านเลยนะครับ ภายในก็คือตกแต่งด้วยหนังนะครับพร้อมตัวไม้เป็น Luxury นะครับแบบนี้ อ่าแบบนี้ครับเปิดได้ที่เก็บของสัมภาระเยอะครับนี่เห็นไหมครับ แบบนี้ อ่าเอกสารเห็นไหมครับเก็บได้นะครับเป็นที่ แบบนี้ส่วนตัวเบาะของอ่าคนนั่งนะครับก็สมมติว่าเขาหลับเนาะเราก็สามารถ take care ได้แบบนี้นี่เห็นไหม take care อ่า take care แฟนได้นะครับ take care ครอบครัวได้นะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูภายในด้านหลังกันครับ อ่าเราดูภายในกันนะครับ ก็สไตล์ผู้บริหารนะครับก็คือออปชันจะเป็นความสะดวกสบายนะครับมีที่เท้าแขนนะครับมีที่วางแก้วนะครับมีแอร์หลังนะครับสไตล์ Camry เนาะนี่ครับสไตล์ TOYOTA นะครับ อ่าแล้วก็มีไฟสำหรับผู้บริหารเอาไว้เวลาอ่านหนังสือนะครับมีที่เก็บของนะครับนี่มีที่เขี่ยบุหรี่ด้านข้างนะครับพิเศษนะครับก็คือนี่เห็นไหมครับ มีม่านปิดนะครับเวลากันแดดได้สองด้านเลยนะครับอ่าภายในกว้างมากนะครับบอกเลยครับว่าคันนี้สภาพ ถึงมันจะปีเก่านะครับคันนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ผมการันตีได้เลยว่ารถสวยมากเดี๋ยวเราไปดูจุดเม็ดอาร์ตกันนะครับว่าเป็นแบบไหนไปดูกันครับ อ่าเรามาดูเม็ดอาร์ตกันนะครับว่าบอกเลยครับโชว์รูมเราการันตีรถสวยจริงๆนะครับเราจะไม่ซื้อรถที่พลิกคว่ำนะครับหรือคานเสาที่มีปัญหานะครับหรือน้ำท่วมนะครับผมบอกเลยครับว่านี่ครับเม็ดอาร์ตเดิมนี่ครับทุกอย่างเดิมนะครับไม่มีการแก้ไขนะครับคือลูกค้าบางคนจะชอบว่าชอบกลัวนะครับตัวจุดนี้นะครับผมบอกเลยว่าสภาพสวยมากจริงๆอ่ะเรามาดูตรงห้องขับอ่า อันนี้คือไม่ได้โกหกนะครับอันนี้คือเรื่องจริงเลยนะครับ อ่านี่ครับ นี่ครับทุกอย่างเดิมนะครับตัวนี้เป็นสีขาวมุกนะครับลูกค้าเป็นตัวพิเศษนะครับเป็นตัว Navigator นะครับส่วนไมล์เนาะอ่าไมล์คันนี้ครับก็รถใช้งานครับ สองแสน ก็ถือว่าไม่เยอะนะครับอ่าก็ถือว่าไม่เยอะครับรถใช้มาสิบกว่าปีนะครับเกียร์เป็นออโต้นะครับอ่าเป็น ซี วี ที เนาะอ่าเดี๋ยวเราไปดู ห้องเครื่องกันครับไปอ่าเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันนะครับรถบอกเลยครับว่าคันนี้เพิ่งเข้านะครับจะบอกว่าอ่าทุกอย่างเดิมนะครับอันนี้คือเดิมๆเลยนะครับลูกค้าปี สองพันแปด นะครับผมบอกเลยว่าทุกอย่างเดิมนะครับก็จะมีการแก้ไขนิดหน่อยตรงที่ตัวแบตกับสายพานนิดหน่อยครับก็คือตัวนี้เราแก้ให้เรียบร้อยนะครับตัวคานเดิมนะครับลูกค้านี่ผมการันตีเลยครับไม่มีรอยชนนะครับเดี๋ยวไปดูราคากันดีกว่าครับว่าผมขายราคาเท่าไหร่ คันนี้นะครับ TOYOTA Camry สองจุดสี่ Navigator นะครับเป็นสีขาวมุกนะตัวนี้ตัวท็อปนะครับลูกค้าปี สองพันแปด รถคันนี้นะครับปีที่แล้วนะครับราคาขายอยู่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับแต่ตอนนี้นะครับปีนี้เลยผมขายราคา สองแแสนห้าหมื่นเก้าพัน ลดให้เลยครับ สามหมื่น นะครับ ถ้าลูกค้าสนใจนะครับที่จะเข้ามาดูรถเจ้า Toyota Camry สองจุดสี่ Navigator ตัวท็อปคันนี้นะนะครับ รถคันนี้โชว์อยู่ที่โชว์รูม ดีออโต้ Used Car นะครับ ติดกับสยาม Nissan จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นแผนที่ให้นะครับลูกค้า ถ้าลูกค้ามาไม่ถูกนะครับ หรือจะโทรเบอร์นะครับ เบอร์ผมอยู่ด้านบน ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ห้า สอง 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 แปด ห้า ไลน์ ไอ ดี ก็เบอร์เดิมนะนะครับ กดติดตามนะครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เซลเบนด้วยนะครับ คันนี้เอาไปเลยครับ บอกเลยสวยมาก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จัดไปเลย
D Auto.